เอาละครับ เอาทำชาวโซเชียลตาลุกเป็นไฟอีกแล้วนะครับผม เมื่อมีคนจุดประเด็นอีกแล้วนะครับผม ทำเอาโซเชียลเดือดลุกเป็นไฟ เมื่อมีคลิปเสียง ลับนะครับว่อนโซเชียลกามินหึงแน็กชาลี เพราะเจอกกน.ของแฟนเก่าที่เป็นนางเอก แล้วสาวคนนั้นเป็นใครก็ เดากันเอาเองแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะทำให้น้องเขาเสียหายนะครับผม อันนี้ข่าวนี้ขอบอกไว้ก่อนว่า ก็อาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้นะครับ อาจจะเป็นการมโนเพื่อปลุกกระแสอะไรบางอย่างนะครับผม หรือว่าอาจจะเป็นจริงก็ได้ แต่คนที่รู้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมรู้ดีเหลือเกิน เหมือนไปนอนใต้เตียงเขาเลยนะครับผม ขนาดตัวชาลีหรือกามินเอง ก็จะรู้หรือเปล่านะครับผม ถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ย จะรู้หรือเปล่าว่าข่าวเนี้ยมันเป็นข่าวของตัวเองหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงกันแน่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วกันนะครับ เก็บเอาไปคิดว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้การันตีเนาะว่าเป็นเรื่องจริง ก็คือเขาขุดขึ้นมานะครับ เราก็เล่าข่าวไปตามเนื้อหาข่าวนะครับผมเนี่ยมันมีเนื้อหาข่าวจริงๆนะครับเราไม่ได้มโนขึ้นมาเอง ช่องผมไม่ได้มโนขึ้นมาเองเนาะ ก็มีประมาณว่า ทำเอาโซเชียลลุกเป็นไฟเมื่อมีคลิปเสียง ลับว่อนโซเชียลกามินหึงแน็กชาลี เพราะเจอกกน.ของแฟนเก่าที่เป็นนางเอก เอาล่ะค่ะ ล่าสุดยังไม่จบง่ายๆนะคะสำหรับเรื่องราวระหว่างกามิน ดาวต่อสาว เกาหลี และพระเอกหนุ่มแน็กชาลี กลับมาเป็นที่ถูกกล่าว ถึงอีกครั้งนะครับ จนแฮชแท็กนะครับ ชื่อแบนแน็กชาลีอีกแล้วเหรอ แบนอีกแล้วเหรอ ยังไม่จบอีกเหรอแบน เนี่ยแบนยังไงก็ไม่รู้นะครับ มีข่าวว่าแบนแต่ว่า ชาลีเนี่ยงานเยอะเอาเยอะเอาเนาะยิ่งดังนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ายังไงนะครับผม ฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ ก็เริ่มมาจากใน X ที่มีผู้ใช้บัญชีรายหนึ่งขุดคลิปไลฟ์สด มีคลิปเสียงการเล่าเรื่องจาก สาวรายหนึ่งที่เล่าถึงเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เคยเป็นดราม่าว่ากามินเป็นคนทำ ไม่รู้เขาทำจริงไม่จริงก็ไปกล่าวหาเขานะครับ อาจจะโดนฟ้องร้องได้เนาะ อันนี้ก็เนื้อหาข่าวมันบอกแบบนี้เนาะนะครับผม โดยในนั้นมีการเล่าว่าตอนแรก คิดว่าไม่น่าจะเป็นกามินทำก็คิดได้ต่างๆนานานะครับ แล้วแต่จะคิดเนาะ แต่วันก่อนเกิดเรื่องกามินเจอกางเกงในของจุดๆๆแล้วเอาไปไว้บนเตียง ถามชาลีว่าเป็นของใคร ชาลีตอบว่าเป็นของแฟนเก่า เอ่ยชื่อนางเอกแฟนเก่า แน็กก็ทะเลาะ กันบ้านพัง แล้ววันต่อมากามินก็ถือไฟแช็กไว้ตลอดบอกว่า จะทำอีกถ้าชาลียัง อะไรสักอย่าง แล้วคนที่หาข้อมูลมาเนี่ยเนี่ยข้อมูลนี้มาจาก ข่าวช่องดังด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าหามาจากไหนหรือว่ารู้เบื้องลึกเบื้องหนามาได้ยังไงนะครับเหมือนไปนอนใต้เตียงเขาแต่อันนี้ผมก็ไม่ได้การันตีเนาะว่าจะเป็นเรื่องจริงอาจจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาก็ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผม อาจจะสร้างกระแสปลุกกระแสขึ้นมาก็ได้นะครับเพื่อ จะทำให้ใครดังหรือเปล่านะครับกระแสตอนนี้กำลังเงียบๆนะครับผม ที่บ้านมีเปียโน2ตัว ที่ชื่อแฟนเก่าแน็ก ซื้อให้หึงหนักมากพอเกิดเรื่องชาลีโทรหาประกันหลายอย่างแต่ตอนนั้นรักมากเลยไม่ได้แจ้งความแต่กามินก็พูดว่า เดี๋ยวจะทำอีกถ้ายังมี เป็นหึงแรงถ้าเข้าใกล้ผู้หญิงเอากรรไกรยกขึ้นมาขู่จะตัดนะ เรื่องหึงหวงแรงหึงทั้งคู่อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดึงสติกลับมาก่อนนะครับผม คือยังไงนะหึงแรงเหรอถ้าประเด็นหึงแรง ก็มันจะย้อนแย้งกับที่ชาลีพูดนะผมว่าอาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริงก็ไม่รู้แต่แหละแต่ว่ามันย้อนแย้งกับที่ชาลีพูดชาลีบอกว่า นะครับใครบางคนนะครับกำลัง หลอกหรือแสดงว่าแกล้งรักแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้รักเรานะครับผม ถ้าเขาไม่ได้รักเราจริงแล้วจะหึงแรงได้ยังไงแล้วจะขี้หึงแล้วจะหึงได้ยังไงถ้าเขาแสดงว่าเขารักนะครับผมหรือว่าแสดงว่าหึงอย่างนี้เหรอ คือเล่นละครว่าตัวเองหึงอย่างนี้เหรอ เป็นไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่คิดเอาเองอันนี้ก็คิดเอาเองเหมือนกันนะครับแล้วไอ้ข่าวเนี่ยที่มาก็ไม่รู้จะจริงหรือไม่จริงเนาะขุดข่าวขึ้นมานะครับผมเพื่อปั่นกระแสอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับกระแสกำลังลดลงนะครับผม กระแสกำลังเงียบเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประเด็นนี้ระหว่างกามินกับแน็กชาลีเนี่ยทำไมยังไม่จบอีก ใครกันแน่นะครับที่เป็นคน ปลุกกระแสขึ้นมาเนี่ย อันนี้เพิ่งขึ้นมาวันสองวันเองนะครับผมเนี่ยไอ้ข่าวเนี่ยนะครับผมยังไม่จบอีกผมก็งงเหมือนกันว่ามันน่าจะผ่านไปได้นานแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชาลีกำลัง แฮปปี้กับความรักครั้งใหม่เนี่ยนะครับกำลังจีบขุยอันกำลังนู่นกำลัง อยู่หัวใจอยู่ที่พัทยานะครับ แล้วก็มีคนบางกลุ่มเนี่ย ยังจะเอาข่าวกามินขึ้นมาก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรหรือยังไม่จบยังไม่เลิกยังไม่สิ้นอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับผมแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากเล่าข่าว ของกามินกับชาลีหรอกนะครับเพราะว่ามันน่าจะเก่าแล้วนะครับเพราะว่าต่างคนต่างแยกย้ายแยกทางกันไปแล้วแล้วก็ต่างคนต่างมีเป้าหมายใหม่ซึ่งกันและกันแล้วนะครับผมก็จริงๆแล้วมันไม่มีประโยชน์เนาะที่จะเอามาเล่าข่าวแต่ว่าข่าวเนี่ย เหมือนกับมีคนบางกลุ่มนะครับดึงขึ้นมาทำข่าวนะครับเพิ่งจะเมื่อวานหรือประมาณวันนี้แหละเพิ่งจะดึงขึ้นมาปลุกกระแสอีกครั้งหนึ่งก็ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุใดทั้งๆที่ชาลีก็เริ่มจะมีรักใหม่แล้วนะครับผมไม่ได้สนใจดอกเดซี่ดอกนั้นแล้ว ตอนนี้สนใจดอกทานตะวันนะครับท่านแม่ทัพนะครับสนใจดอกทานตะวันที่ปลูกอยู่แถวๆพัทยานะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าใครหรือคนกลุ่มไหนนะครับที่ปลุกปั้นข่าวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อทำให้กระแสมันขึ้นมาอีกครั้งครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะครับให้เก็บเอาไปคิดนะครับ เป็นวิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังแล้วกันนะครับอาจจะมีใครบางคนที่ต้องการปลุกกระแสหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเรื่องจริงก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้นะครับคนที่เอาข่าวนี้ขึ้นมาเหมือนกับนอนอยู่ใต้เตียงเขาเลยเนาะเหมือนกับนอนอยู่ในบ้านเขาเลยหรืออยู่ในห้องนอนเขาเลยนะครับก็ไม่รู้เอาข้อมูลมาจากไหนเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับอย่าคิดมากอย่าคิดมากเรายกทัพกันไปพัทยาไปชมทุ่งดอกทานตะวันกันดีกว่าครับอย่ามาคิดเรื่อง กินกิมจงกิมจิอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากประมาณนี้นะครับไม่เอานะอย่าคิดมากนะครับอยู่กับแพนด้าหมีแพนด้าน่ารักน่ารักกันดีกว่านะครับผมแค่นี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ bye bye นะครับ FC ทุกท่านนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับในคลิปนะครับใต้คลิปข้างล่างนะครับ คอมเมนต์กันได้นะครับ ขอคนละ1คอมเมนต์นะครับแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย